สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูพี่เปิ้ลกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในช่วงปิดเทอมโควิดนี้นะคะ คุณครูก็มีการทดลองที่ง่ายและสนุกมาฝากกับนักเรียนด้วยนะคะ และที่สำคัญนักเรียนสามารถทำร่วมกับครอบครัวได้ด้วย สามารถหาอุปกรณ์ที่ง่ายที่นักเรียนมีอยู่ในบ้านนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาทดลองเรื่องสีเต้นระบำค่ะ วัสดุอุปกรณ์ 1. จาน 2. นมสด 3. สีผสมอาหาร 3 สี 4. น้ำยาล้างจาน 5. คัตเติ้ลบัด
สวัสดีค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าพี่นางฟ้าเสกให้สีเต้นระบำได้ ไม่ใช่แค่พี่นางฟ้าเท่านั้นนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้ค่ะ
เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสีเต้นระบำกันนะคะขั้นแรกเดี๋ยวเด็กๆเทนมเนี่ยลงไปในจานได้เลยค่ะ จากนั้นก็เทสีลงไปได้เลยค่ะ สีที่เด็กๆเตรียมไว้ ประมาณสักครึ่งฝาก็ได้นะคะ เทสีจนครบแล้ว จากนั้นก็ต่อด้วยน้ำยาล้างจานได้เลยค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ เมื่อใส่น้ำยาล้างจานไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว ดูสีเต้นระบำเลยค่ะ สวยมากๆเลย ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าในจานเนี่ยมีสีอะไรบ้างเอ่ย ไหนเด็กๆลองตอบมาหน่อยสิคะว่ามีสีอะไรบ้าง
หรือนักเรียนสามารถนำคัตเติ้ลบัดนะคะ ไปจุ่มในน้ำยาล้างจาน แล้วก็มาจุ่มที่สีอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะจากการทดลองของสีเต้นระบำนะคะ ก็เกิดจากน้ำนมและโปรตีน ทำน้ำยาล้างจานนะคะ ก็ไปทำปฏิกิริยาโมเลกุลของโปรตีนนะคะทำให้สีเกิดการแตกกระจาย การโค้ง การบิดเบี้ยวนะคะ ตามที่น้องๆได้เห็นในการทดลองนะคะ
คุณครูก็จะมาสรุปผลการทดลองให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในนมประกอบไปด้วยน้ำ ไขมัน โปรตีน แร่ธาตุ น้ำยาล้างจานทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลง และแตกกระจาย โค้ง บิดเบี้ยว ม้วน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถล้างจานมันๆได้อย่างสะอาดหมดจดนั่นเองค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ คุณครูก็มีการ์ตูนสนุกๆมาให้นักเรียนได้รับชมด้วยนะคะ
มะลิจอมแก่นตอนล้างจานเรื่องหมูหมู
อุ๊ย
นิ้วคุณแม่เป็นอะไรคะ
โดนมีดบาดจ้ะ แม่หั่นผักไม่ได้ระวังตัว มีดก็เลยไปโดนนิ้ว
เป็นแผลแบบนี้ห้ามโดนน้ำนะแม่ เดี๋ยวแผลจะติดเชื้อ รอให้แผลแห้งก่อนแล้วค่อยโดนน้ำได้
จ้ะ แล้ววันนี้พ่อจะล้างจานแทนแม่ใช่ไหมจ๊ะ เพราะมือแม่โดนน้ำไม่ได้
โอ้ยได้จ้า สบายอยู่แล้ว งานถนัดของพ่อเลย
มะลิช่วยคุณพ่อล้างจานนะคะ
ฮะ
มะลิทำได้อยู่แล้วลูก
ใช่แล้วลูก เรื่องล้างจานเนี่ยงานง่ายๆ สบายมะลิเลยล่ะ
แต่หนูล้างไม่เป็นค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณพ่อสอนให้ค่ะ การล้างจานเริ่มจากกวาดเศษอาหารทิ้งลงขยะก่อน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแยกขยะนะลูก เศษอาหารใส่ถังนี้ไม่เทรวมกับขยะอื่นๆนะ
กวาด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 
เห็นไหมขยะเปียก เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าก่อนรอบนึงอ่ะลองดู
เปิดก๊อกน้ำล้างคราบอาหารออก
พอล้างน้ำเปล่าแล้วคราวนี้ถึงเวลาที่สนุกที่สุดในการล้างจานแล้วล่ะ
อะไรเหรอคะ
นั่นก็คือฟองมหัศจรรย์ เราก็บีบน้ำยาล้างจานเล็กน้อยลงในฟองน้ำล้างจาน แล้วก็หาถ้วยมาใส่น้ำ จากนั้นก็ขยำขยำขยำจนเป็นฟอง นี่ไงคะ
ให้มาลิทำให้มาลิทำ
ว้าว ฟองนุ่มดีไหมลูก
ฟองนุ่มมากเลยค่ะ
จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำที่มีฟอง ถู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 บนจาน ชาม ช้อน ถูให้สะอาดนะคะ
ถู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 
เก่งมาก อุ้ย สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในการล้างจาน คือระวังจานลื่นหลุดมือ เพราะจะหล่นพื้นแตกได้จ้ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ขัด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 ทั้งด้านนอกด้านใน ถ้าถูฟองเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็คือล้างฟองออกให้หมดเกลี้ยง จากนั้นก็เอามาวางคว่ำไว้ตรงที่คว่ำจาน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ยากใช่ไหมจ๊ะ
แค่นี้เองเหรอคะ ไม่ยากเลยค่ะ ล้างจานเรื่องหมูหมูทำต่อเลยนะคะ
หืม ฮะ
โห
เสร็จแล้วค่ะ จานชามสะอาดวิ่งเลยค่ะ
ล้างจานเก่งมากเลยจ้ะ แต่
แต่อะไรคะ
อย่าลืมเช็ดน้ำที่พื้น ทำความสะอาดให้แห้งด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
วันนี้มะลิต้องล้างจานอีกนะจ๊ะ เพราะว่าแผลแม่กว่าจะหายอีกหลายวันเลย
พ่อล้างด้วยนะ
ไม่ต้องแล้วมะลิล้างเองได้แล้ว อย่างที่ทำเมื่อวานไง มันยอดเยี่ยมมากเลยลูก
แต่มาลิกลัวทำจานแตก
ไม่ต้องกลัวจ้ะ เพราะตั้งแต่วันนี้บ้านเราจะไม่ใช้จานชามกระเบื้องหรือแก้วอีกเลย เราจะใช้จานสแตนเลสอย่างดี
ฮะ จริงด้วย จานไม่หนักไม่แตก อย่างนี้ก็ถูๆๆๆได้เต็มที่เลยค่ะ
แต่อย่าถูแรงนะจ๊ะ เพราะอย่าลืมว่าล้างจานเสร็จไม่ใช่เสร็จแค่จาน เราต้องเช็ด เก็บกวาดพื้น และล้างอ่างล้างจานให้สะอาด ปราศจากขยะและน้ำเปียกๆด้วยนะ พรุ่งนี้พ่อจะช่วยแค่เป็นกำลังใจอยู่ใกล้ๆนะ ได้ไหมคะ
จะลองดูค่ะ
เก่งมาก
งานล้างจาน ถ้าตั้งใจทำก็เท่ากับล้างใจ จานสะอาด ใจสะอาด คนในบ้านมีความสุข เป็นงานบ้านที่เด็กๆทุกบ้านทำได้ไม่ยากเลย
เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการทดลองในสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถชวนผู้ปกครองนะคะ มาร่วมในการทำการทดลองวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ได้ด้วยนะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ ซึ่งงานของคุณครูนี้ไม่ยากเลย ก็คือให้นักเรียนทำการทดลองที่นักเรียนเรียนมา นักเรียนสามารถทำร่วมกับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูทางไลน์ด้วยนะคะ คุณครูรอผลงานของนักเรียนอยู่นะคะสำหรับช่วงโควิดนี้นะคะ คุณครูก็ยังเน้นย้ำเรื่องสุขภาพของนักเรียนเช่นเคยนะคะ ออกไปไหนให้นักเรียนสวมแมส เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนและคนใกล้ชิดของนักเรียนด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ คุณครูมีการทดลองที่สนุกๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากกับนักเรียน นักเรียนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ